สวัสดีครับทุกคนครับกลับมากันอีกครั้งสำหรับนะครับช่วงครูโซ่แชร์เฉลยโจทย์กับโจทย์ข้อนี้ครับเป็นโจทย์ preTest นะครับสอบเข้าม หนึ่ง ของสวนกุหลาบปีนี้ครับล่าสุดปี หกแปด โจทย์ข้อนี้นะครับนะสังเกตไหมครับว่าเขาบอกว่าโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ยผลิตสินค้าผ่านสายพานสามสายมีการทำงานตามเงื่อนไขนี้ครับนะอันแรกนะครับหมุนครบหนึ่งรอบทุกๆสิบแปดวินะเมื่อหมุนครบแปดรอบก็จะพักพักนะครับนะเครื่องสิบสองวินาทีนะอันนึงก็เหมือนกันนะครับนะเครื่องที่สองเนี่ยหมุนครบหนึ่งรอบนะรอบละยี่สิบสี่วิครบสิบรอบจะพักสิบห้าวินะอันที่สามนะหมุนครบนะหนึ่งรอบทุกๆสามสิบหกวิครบสิบสองรอบก็จะพักสิบแปดวินี่มันโจทย์อีกกี่ครั้งใช่ไหมสายพานทั้งสามจะกลับมาหมุนพร้อมกันอีกครั้งเหมือนตอนเริ่มต้นเปิดสายพานเมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่โจทย์ข้อนี้นะครับใช้วิธีการของคำว่าการจะมาเจอกันอีกครั้งนึกถึงเรื่องอะไรลูกนึกถึงเรื่องอะไรครับใช่นึกถึงคอรนอวิแต่ละว่าเราอ่ะจะใช้คอรนอตัวไหนเด็กๆมองตรงนี้นี่เครื่องที่หนึ่งกันอ่ะครูโซ่เอาเครื่องที่หนึ่งกันอ่ะเครื่องที่หนึ่งนะมาดูเครื่องที่หนึ่งนะเครื่องแรกนะครับสายพานเครื่องแรกอ่าสายพานหนึ่งมันบอกว่าไงนะมันบอกว่าหมุนครบรอบทุกๆสิบแปดวิแต่หมุนไปกี่รอบแปดรอบก็ต้องอะไรลูกนะสิบแปดคูณเท่าไหร่ลูกแปดรอบแล้วทำไงลูกแล้วบวกกับเวลาที่พักอีกเท่าไหร่ลูกสิบสองนี่นะสิบแปดคูณแปดบวกสิบสองเป็นเท่าไหร่ลูกคิดให้ไวคิดให้ไวตอบหนึ่งร้อยห้าสิบหกใช่ไหมเออคิดเลขให้ไวนะต่อไปนะสายพานเครื่องที่สองลูกสายพานที่สองมันบอกว่าไงนะหมุนครบทุกรอบนะรอบละยี่สิบสี่วิหมุนไปสิบรอบก็ต้องเป็นยี่สิบสี่คูณสิบเท่าไหร่ลูกสองร้อยสี่สิบบวกอีกแล้วบวกพักเครื่องอีกสิบห้ารวมกันเป็นสองร้อยห้าสิบห้าโอเคไหมต่อไปเขาบอกว่าสายพานที่สามเหมือนเดิมอ่า ว่าไงลูกไม่ต่างกันใช่ไหมนะหมุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ลูกโหรอบละสามสิบหกวิกี่รอบสิบสองรอบสามสิบหกคูณสิบสองแล้วบวกนะครับอีกเท่าไหร่ลูกสิบแปดได้เท่าไหร่คิดให้ไวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องสี่ร้อยห้าสิบวินาทีตอนนี้เลขมันขนาดนี้นะหลายคนใช้วิธีการของยูคลิดนะครับหลายคนใช้วิธีการตั้งหารได้ไม่ว่ากันวิธีการที่ครูโซ่ชอบใช้ back to the basic เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะอ่าเริ่มต้นอ่านะเอาหนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยมาแยกตัวประกอบให้ครูโซ่ก่อนมาหนึ่งร้อยห้าสิบหกแยกได้เป็นอะไรบ้างใช่ลูกสามคูณห้าสิบสองอะไรอีกลูกเอ๊เลขอะไรอีกเอาสองอ่ะสองเท่าไหร่สองยี่สิบหกอ่า สองสิบสามสิเออสองอะไรสองอะไรสองอะไรสองยี่สิบหกยี่สิบหกเกิดจากอะไรสองสิบสามโอเคไหมหัวบางเก็บไว้นะเก็บไว้ปึ๊บเก็บไว้ ตรงนี้อ่ะต่อไปสองร้อยห้าสิบห้ามีอะไรบ้างแยกให้ไหวเห็นเลขห้าดึงห้าออกห้าเท่าไหร่ลูกห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าสิบเอ็ดนี่คุ้นเคยไหมลูกสาม สาม หนึ่งเป็นสามลูกเหลือเศษสอง หนึ่ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดลูกอืมหมดแล้วต่อไป สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบว่าไงลูกใช่เห็นเลขศูนย์เลขห้านึกถึงห้าไว้ห้าเท่าไหร่ครับห้า เก้า สี่สิบห้าลูกเอ้ยเก้าครับลูกสอง เก้า สี่สิบห้าเออใช่เร็วให้ไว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 สี่สิบห้าเกิดจากเออใช่นะห้าคูณเก้า เก้าเกิดจากใช่สามคูณสาม back to the basic ไหมเออ back to the basic กลับไปเรื่องเก่าไหมใช่แต่ว่าคุณจะบอกทริคนี่วิธีการนะดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบหกเกิดจากเกิดจากอะไรบ้างไหนบอกครูโซ่สิมีสามมีอะไรอีกสิบสามแล้วก็มีอะไรสองคูณสองเขียนอย่างนี้ลูกสามคูณสองกำลังสองคูณในลูกคูณสิบสาม สองร้อยห้าสิบห้าเท่ากับห้าคูณสามคูณสิบเจ็ดพอไหวไหมได้ปะจ้าสี่ร้อยห้าสิบเกิดจากมามาลูกเออใช่อะไรครับห้ากี่ตัวเออห้ากำลังสอง สามกี่ตัวเออสามกำลังสองอะไรอีกลูกเหลืออะไรอีกเหลือแค่ใช่ไหมสองเทคนิคที่จะหาคอรนอของเลขเยอะๆแบบนี้เราจับแค่จำเอาไว้นะตัวยกกำลังสูงสุดของแต่ละอันเท่านั้นมาใช้ไหนนะไหนอันไหนกำลังสูงสุดที่เป็นเลขสอง สองในนี้มีอะไรที่เป็นกำลังสูงสุดใช่สองกำลังสอง ห้าล่ะใช่ห้ากำลังสองและใช่สามกำลังสองที่เหลือเอามาแค่ตัวเดียวเหมือนเดิมใครอีกอ่ะมาอีกก็ได้สิบสามเป็นใครนี่ไงสิบสาม สิบเจ็ดกำลังสูงสุดคืออะไรสิบเจ็ดนั่นแหละสองล่ะสองไปยังสองไปแล้วสามฮะหมดแล้วดูนะคำตอบจะเท่ากับอะไรลูกคอรนอปั้งสองกำลังสองคูณด้วยอะไรเนี่ยสิบสามคูณด้วยสิบเจ็ดคูณด้วยห้ากำลังสองและคูณด้วยสามกำลังสองคิดเลขให้ไวคิดเลขให้ไวคูณเลขให้เร็วคำตอบจะต้องเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย วินาทีตอบข้อไหนใช่ลูกตอบข้อที่สามจำเอาไว้นะถ้าเป็นการหาวิธีคอรนอด้วยหลักการของการแยกตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเทคนิคในการทำคอรนอก็คือแต่ละตัวนั้นไปหาตัวที่กำลังสูงสุดมาใช้ได้เลยโอเคไหมครับมองข้างในนี้กำลังสูงสุดของแต่ละอันคืออะไรจับอันนั้นมาหาคอรนอไม่เชื่อเราพิสูจน์ดูเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ให้ตัวเองดูคนเดียวเอ้ยไม่ใช่เก็บไว้ทบทวนความรู้นะครับนะแล้วพบกันกับช่วงครูโซ่แชร์เฉลยโจทย์ทุกๆเที่ยงคืนในเวลานี้เหมือนเดิมนะแต่ว่าคลิปก็จะลงในตามเวลานั่นแหละนะครับเพื่อให้เด็กๆทุกคนได้เอาไปฝึกซ้อมนะครับผู้ปกครองเอาไปทบทวนให้ลูกให้หลานนะครับคุณครูเอาไปฝึกปรับใช้ในห้องเรียนนะครับโอเคแล้วพบกันนะครับโอเคพักผ่อนครับแล้วเจอกันในข้อต่อไป